สวัสดีครับ ผม Chaiyathat Service เคยไหมครับ เปิดเบรกเกอร์ กดรีโมท แต่แอร์ไม่ทำงาน อย่าเพิ่งเรียกช่างครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆมาเสนอครับ ขั้นแรกนะครับ ให้สังเกตที่หน้าจอรีโมทแอร์ของเราครับ โดยกดปุ่ม On ครับ ถ้าหน้าจอแสดงผลปกติ นั่นแสดงว่าถ่านรีโมทของเรายังไม่หมดครับ แต่ถ้าถ่านหมดก็ลองเปลี่ยนถ่านกันดูก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารีโมทของผมทั้งสามอันนะครับ ปกตินะครับ จอแสดงผลทำงานปกติทุกอย่างนะครับ จากนั้นให้เปิดกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ และนำกล้องโทรศัพท์มือถือส่องไปที่ด้านบนของรีโมทครับ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มหรือลดอุณหภูมิ ถ้ารีโมทของเราดีจะเห็นแสงจากรีโมทนะครับ เป็นแสง แอล อี ดี แต่ถ้ารีโมทเสียกดปุ่มอะไร ก็จะไม่มีแสงอะไรขึ้นมาเลยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้ากดรีโมทแล้วมีแสงแสดงว่ารีโมทไม่เสียนะครับ ให้เรียกช่างมาตรวจสอบเครื่องปรับอากาศของท่านได้เลย แต่ถ้ารีโมทไม่มีแสงอะไรเลย แสดงว่ารีโมทของท่านน่ะน่าจะเสียนะครับ ก็คือซื้อรีโมทมาเปลี่ยนใหม่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่รีโมทเสียหรือถ่านหมด แต่อยากจะใช้เครื่องปรับอากาศนะครับ ขั้นแรกก็คือให้เราเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เมื่อเปิดเบรกเกอร์แล้ว ก็หาบันไดมาเปิดหน้ากากแอร์นะครับ จากนั้นก็ไปกดปุ่มทางด้านขวามือครับ มันจะมีปุ่มอยู่ บางยี่ห้อก็เขียนว่า auto บางยี่ห้อเขียนว่า on แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าเกิดนิ้วเรากดไม่ถึงเนี่ย ก็หาอุปกรณ์ที่เป็นฉนวนมากดแทนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้สังเกตที่เครื่องปรับอากาศครับว่าทำงานไหม นี่ไงครับ เครื่องปรับอากาศของผมทำงานแล้ว ยี่สิบห้า องศา ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองมาดูเครื่องปรับอากาศรุ่นเก่าๆดูบ้างครับ อันนี้เป็น แอร์ มิซูสลิม ครับ รุ่นเก่า เห็นไหมครับ Emergency Open Switch ถ้ารุ่นเก่าก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปแบบนี้ครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วก็สังเกตที่เครื่องปรับอากาศครับว่าทำงานไหม เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ